เด็ดมัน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 คือเก่า เหยื่อเก่าไม้เก่าคนเก่าดัก ก็ยังมันเหมือนเดิม ถ้าไม่เด็ดขนาดนี้จะเด็ดขนาดไหน เสียดายตอน เก็บกู้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าฝนตกครับเนี่ยยังหยดย้อยอยู่เลย เปียกมันมาด ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับ ขอบคุณที่มารับชมให้กำลังใจครับผม ขอบคุณครับ ครับ ก้อยกุ้งเต้นครับ ทำแบบง่ายๆเลยเนี่ย ใส่แก้วโค้กเลย แก้วใส่น้ำอัดลม เนี่ยกุ้งใส่ข่าต้นหอมผักชีแล้วก็ นี่ครับ ใส่พริกป่นครับเนี่ย พริกป่นไปเลย แต่พอประมาณครับทำกินเองง่ายๆนะ ดักกุ้งมามันมาด กุ้งมันมาด นะครับ ใส่เยอะเผ็ด ผงนัวครับ เต้นครับเต้นครับ นัว ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย น้ำปลานิดนึงครับ ใส่น้ำปลาด้วย ใส่เกลือนิดนึงครับ ต้นหอมผักชีใส่แล้ว เขย่าอย่างนี้เลยครับ ง่าย <laughs> กุ้งเต้นนี่เรื่องกุ้งเต้น ใส่พริกอันนี้ครับ พริก ขี้หนู ตามใจชอบครับชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด แค่นี้แหละครับ เขย่า กุ้งเขย่า เนี่ยผักก็ ใบมะม่วงครับใบอะไรนะ ครับ ไม่ใช่ใบมะม่วง ใบยอดหิมพานต์ครับเนี่ย หิมพานต์ ลืมใส่ปลาร้าครับ ปลาร้าหน่อยนะ คนอีสานกินปลาร้าแซ่บๆ แซ่บ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ แซ่บไหมหรือมั้งเนี่ย โอ้ แซ่บไหม ไม่ได้โฆษณาครับ แค่บอกว่าใส่สูตรนี่ สูตรทำกินเอง นี่ชิมดูดิ สุดยอดเลยครับ พร้อมปรุง พร้อมกินได้เลย นี่ครับ ทำแบบนี้ เคาะลง เคาะไว้เนี่ย เนี่ย น่าทานไหมครับ นี่ครับ โอ้ ยังเต้นอยู่เลย มันกระโดด ไม่ต้องใส่หลายอย่างครับ หางเครื่องเต็มวงก็กินได้แล้วครับ เคาะไว้ก่อน เดี๋ยว <laughs> เคาะแล้วครับ เด็ดออกหมดเลย กุ้งเต้น กินกับยอดมะม่วงหิมพานต์ แซ่บๆ ครับเนี่ย ยอดมะม่วงหิมพานต์อร่อยมากครับ นี่ กุ้งเต้น กุ้งเต้น ชอบไหมครับ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป ว้าย แซ่บๆ ยังไม่เผ็ดอีกครับ ต้องใส่ลูกโดด กินลูกโดดมันจะเผ็ดดี น่ากินไหมครับเนี่ย ใบมะม่วงหิมพานต์ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมครับ ลืมใส่มะนาวครับเมื่อกี้ เปรี้ยว เพิ่มความเปรี้ยว รีบเกินไปครับเมื่อกี้ ลืมใส่มะนาวเลย นะ นี่ก็อร่อยแล้วครับ แซ่บ กินข้าวนำกันเด้อครับ FC ทุกคน สวัสดีครับ